โอ้ยพี่น้อง เลิศสมันเต็มเลยหิมะหิมะพี่น้องมากินนำกันบ่ สเต็ก สเต็ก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 เนื้อพุ่นน่ะพ่อใหญ่อ่ะ From you นี่ what they call honey?
Chicken scallopini.
โอ้ว้าว look yummy เอาเอา eat show สิ Can you eat show แฟนคลับอืม good อืม
Mm.
yum yum เบ้าเลยสมันเต็มเลย ใช่อย่างใส่เกียร์ด้วยนั่นอืม
Have prawn too.
อืมมาโอ้อ่ำสิอ่ำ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 อืม yum yum
Yummy. Mm, very good.
โอ้เดือดสมันจันไรปุ่นอ่ะ โอ้น่าของยายชมพู่ฮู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 เป็นสเต็ก มันละเลิศอันนี้ก็เป็นดื่ม เป็นดื่มนะเธอเป็นน้ำแดง เป็นเบียร์
Mm-hmm.
ไปลุย bye bye my love
Right down.
ด้วยสมันแต่มามามาลุยน้ำกันบัดทีนี้พี่น้อง อันนี้เป็นอันขับเลยนี่ มดทั้งขับมีอยู่สองคน มดขับนี่มีอยู่สองคนผัวเมียเบ้า เออสมันจันอะไรปุ่นน่ะ มันมีคนเลยพี่น้องไม่กินข้าวเที่ยง อยู่ใกล้ๆบ้านนี่จ้าพากันไปย่างเมียบัดนี้โอ้ยหิวข้าวก็เลยเออขี้ข้านเฮ็ดกับข้าวไงพ่อใหญ่ก็เลยว่าป้าป้าข่อยพาข้าเจ้ากินข้าวพุ่น น่ะ
I steal your chip.
โอ้ you are steep you
Chip thief.
โอเค <laughs> steep
I'm a chip thief, huh?
โอเค bye bye ก่อน bye bye.